ติดเชื้อโควิด-19 ทั่วโลกยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกสูงถึง 31 ล้านคนค่ะ แล้วก็เสียชีวิตแล้วมากกว่า 960,000 คนนะคะ แม้หลายประเทศเตรียมเปิดการท่องเที่ยวแล้วก็กลับสู่ภาวะปกติ แต่บางประเทศค่ะกลับต้องมาใช้มาตรการล็อกดาวน์อีกครั้ง จากจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้น ติดตามกับคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ประชาชนกว่า 800,000 คนใน 37 พื้นที่ของกรุงมาดริด เมืองหลวงของสเปน ต้องกลับสู่การล็อกดาวน์อีกครั้ง หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สูงกว่าพื้นที่อื่นของประเทศกว่า 2 เท่า พื้นที่ที่ประกาศล็อกดาวน์ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น และเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อย การประกาศล็อกดาวน์อีกครั้ง สร้างความไม่พอใจให้กับหลายฝ่าย เกิดการรวมตัวประท้วงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เรียกร้องให้นายกเทศมนตรีกรุงมาดริดลาออก
O sea, no creo que estas medidas sanitarias realmente sirvan para paliar el problema. Simplemente al final nos aíslan a barrios obreros, que ya tenemos un problema económico de por sí.
ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์ครั้งใหม่ มีการประกาศปิดสวนสาธารณะ ร้านค้าและร้านอาหาร เปิดให้บริการได้เพียง 50% คนในพื้นที่ล็อกดาวน์สามารถเดินทางได้เฉพาะไปทำงาน เรียนและเหตุผลทางสุขภาพ การล็อกดาวน์จะกินเวลา 2 สัปดาห์ ด้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกรุงมาดริดขยายการตรวจคัดกรองเกือบ 1 ล้านคน และเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 สถานการณ์การระบาดโควิด -19 ในอังกฤษยังน่าเป็นห่วง หัวหน้าเจ้าหน้าที่การแพทย์และที่ปรึกษาด้านสาธารณสุข เตือนหากประชาชนไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด กลางเดือนตุลาคม มีแนวโน้มที่ยอดผู้ติดเชื้อในอังกฤษจะสูงถึง 50,000 คนต่อวัน และจะมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
And therefore, ministers making decisions and all of society have to walk this very difficult balance. If we do too little, this virus will go out of control and we will get significant numbers of increased direct and indirect deaths. But if we go too far the other way, then we can cause damage to the economy, which can feed through to unemployment, to poverty, to deprivation, all of which have long-term health effects. So we need always to keep these two sides in mind.
บอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษ เตรียมแถลงมาตรการเพื่อควบคุมและลดจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ก่อนหน้านี้มีประกาศว่าอังกฤษเตรียมล็อกดาวน์อีกครั้ง หากประชาชนไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และปรับสูงถึง 10,000 ปอนด์หรือราว 400,000 บาท หากประชาชนละเมิดมาตรการป้องกัน สถานการณ์การระบาดโควิด-19 ในเมียนมายังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขและกีฬาเมียนมาพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 671 คน ส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในเมียนมาสูงกว่า 5,000 คน เสียชีวิตแล้ว 92 คน การติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อในกรุงย่างกุ้ง เมืองหลวงของเมียนมา ทางการเมียนมาประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์ตั้งแต่ 8 นาฬิกาวันนี้ให้ประชาชนทำงานจากบ้าน จำกัดจำนวนผู้ใช้รถ และอนุญาตให้เดินทางออกนอกที่พัก เฉพาะผู้ที่มีความจำเป็น ให้ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาขณะอยู่นอกบ้าน และระงับบริการเที่ยวบินในประเทศไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายน
လူတွေကအင်မတန်စည်းကမ်းကိုမလိုက်နာကြတဲ့လူတွေကများတယ်။အခုနိုင်ငံတော်မနေ့ညထုတ်ပြန်လိုက်တဲ့သတင်းထဲမှာဆိုရင်အခုဒီနေ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့တော်တော်လေးကိုအဆင်ပြေတယ်။ခါတိုင်းလိုလဲထင်သလိုမသွားကြတော့ဘူး။ကိုယ့်အိမ်မှာပဲကိုနေတယ်။ခါတိုင်းကတော့ကြောက်တော့ကြောက်တယ်။ကြောက်ပေမဲ့ဒါမျိုးနဲ့ဂရုမထားဘူး။အများကြီးဖြစ်မှာပဲဆိုတဲ့ဆန္ဒတွေအများဆုံးရှိတယ်။သူပဲဖြစ်တာငါမဖြစ်ဘူးဆိုတဲ့အနေ။နိုင်ငံတော်ကညအတီလင်းကြေညာလိုက်တော့မှပဲလူတွေကကိုယ့်ကိုယ်ကြောက်တဲ့စိတ်ကိုမွေးလာကြတယ်။
ทางการเมียนมาเร่งขยายพื้นที่กักตัวเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นมากกว่า 100 คนต่อวัน การติดเชื้อระลอกนี้ของเมียนมาเกิดขึ้นจากพื้นที่รัฐยะไข่ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน
คิดยกกำลังสอง